โอ้ย ไหลแรง อันตรายแฮง น้ำไหลแรงมาก ระวังเด้อเธอ ป๊าด น้ำแฮงอีหลีค่ะ น้ำท่วมถนน
โอ้ย รถยังเกือบบ่มีแฮงไปเนาะ
อ๋อ แรงน้ำเนาะ เยอะ
สั่น
เอ้ย ยุยยุย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าโคกเข้าป่าเนาะค่ะ แต่มื้อนี้มาไกลแน่เนาะ เฮามาโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ พี่น้อง ข้ามฟากมา บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะค่ะ
ว่าสิแวะป่าเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ คนเต็ม
คนเต็มแล้วครับ จอดรถเต็มทางเลยครับ ก็เลยถอยครับ ให้พี่น้องเพิ่นหาทางนั้นเนาะ เฮาก็มาทางใหม่ครับ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ มา ดอกแรกครับ
นี่ก็คือสิเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะ
แม่น
หลักๆ น่าจะเป็นเห็ดรวม ดอกแรกแห่งมันเป็นเห็ดกอแดงค่ะ ดอกใหญ่ๆ งาม
โอ้ย หักคอพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง
แต่ยังงามอยู่เด้นี่
เหลืออยู่ ตามสภาพครับ
ฝนตกเนาะ
ฝนตกแต่เมื่อคืนพุ่นวะเนาะ
เสาร์วันที่ฝนตกเลยสิ
หงเหลืองครับ ไข่เขียวครับ มาครับ เห็ดระโงก
เหลือง
โอ้ย กันบ่ถืกฝนนะพี่น้อง ยังได้อยู่ครับ ตัดเลยเด้อ ตัดใบออกเลย นี่ครับ ซีครับ ตรงนี้ซี จูมงามๆ ครับนี่ ตัวนี้งามอยู่ จูมครับ เนาะ
โอ้ บักงาม เอามา
เกือบ
ถือปาด ไม้นี่ไม้
โอ้ย
แนมแต่ดอกเห็ด เพิ่นบ่ได้แนมหม่องนี้
เห็ดละโงกอยู่ครับ
ละโงกเหลืองเนาะ
แม่น สิหมานส่ำใดเห็ดละโงก เก็บไปเรื่อยๆครับนี่
มันเต็มตา
โอ้ย เห็ดผึ้งหวานครับนี่ ผึ้งหวาน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางใต้
เมื่อยบ่
เป็นไปบ่ได้เลย
อ๋อ เป็น มันไปนำบ่ได้ ก็เอาไว้หม่องเก่าครับพี่เนาะ
ดอกบักอย่างงาม
ดอกแรกครับ เห็ดไข่ขาว
เห็ดปวก
เหลียวบ่เห็นเนาะ เว้าป้อมไว้ก่อนเลยครับ
โอ้ย
นี่ครับ
งามเลย ออกมาโผล่
เห็ดไข่ขาว ดอกแรกของวันนี้
อุ้ย
ดอกนี้สิได้บ่ ผึ้งตอง โอ้ ได้อยู่
ได้อยู่ ยังดีอยู่ ผึ้งอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ อุ้ย
โอ้ย จักผึ้งอีหยังเป็นหล่า
เห็ดผึ้งตองครับ เห็นไว้ห้าเด้อมึง
ดอกงามค่ะ
เห็นไว้ห้านะ ไปเลย เก็บ งามๆเลยครับ ห้าดอก ปูน พี่ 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 ในซอยนี่ ซอยนี่ เห็นไหม เห็นบ่ ห้าดอกครับพี่น้อง หม่องเดียวกันเลยครับ อ่ะ พี่ เห็นปะ นี่ ในหลุมนี่ครับ
โอ้ย ตัวนี้เน่าบ่นะ
ฮะ เน่าแล้วนั่น มึง บ่ว่าแต่ใบใหม่ ดีบ่ เน่าบ่ เน่าก็เอาตัวพี่ครับ นั่น นั่น นี่ครับ มาพี่ ข้างๆอีก มา นี่
งามทุกดอก
มีดอกกี่หลายเลยครับ งามๆ แข็งโป๊ก น้องเห็ดไข่เขียวครับ เดี๋ยวเด้อ ปั๊บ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  นี่
ปาบยัง
ปาบแล้ว เอา ไข่เขียว
ตัวนึงค่ะ ผึ้งหวานค่ะ
ได้บ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ได้ดอกเดียว นั่น ได้ดอกเดียวอีหลี
เห็ดเนาะแม่
แม่น ฝนตกก็เป็นจังซี่แหละ
ก็เห็นได้ดอกนึง
แม่น ฝนตกคันเห็ดผึ้งสิเสียเร็วครับ
แม่นค่ะ มันบานเลย เห็ดข้าวแป้งค่ะ เป็นหมู่เลยพี่น้อง
ไป
มีแต่ดอกนี่ไง
นำเก็บเลยครับ
เอาส่วนปุ่นก่อนเนาะ
เอาเสียมบ่ เสียม
เอาไปนี่ พอจะกลับมาอยู่
ไปครับ โอ้ย หมู่หนึ่งครับนี่ หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งงามๆเลยค่ะ กำลังกรุบๆ มา ตามมา
แข็งๆ งามๆครับ
ตามมา นี่ โอ้ ขาใหญ่
นี่
ไหนพี่
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้ พี่ สอง แข็งงามเหรอเด้อพี่น้องนี่
มันขาดติละ
เก็บประจำหม่องนี้เนาะ
แม่น มัน
ออกประจำเลย ออกมีแต่ดอกใหญ่
ๆ มาที่อีก ไปเอาทางเสียมบัดนี้
ดอกนี้นะ ข้างหลัง ได้บ่ดอก ได้บ่
ได้อยู่พี่
โอ้ หลายครับพี่น้อง นี่ เห็ดอะไรก็เอาครับ
หมู่ใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ โอ้
นั่นแม่นบ่ จุ่มบ่ โอ้ เดี๋ยวเด้อ ไม่เตะ มันมีสองดอก
สองดอกนะ อีกดอกหนึ่งสิ
พี่ เดี๋ยว หมุนก่อน หมุนก่อน <laughs> แดง
บ่รู้คือบอกว่ามีแฮง
ย่านคนได้ยิน
บอกให้มันมีแฮงไง
ย่านคนได้ยิน คนก็หลาย
นะ ตูมให้เขาเปียง
โอ้ เหลืองๆ เลยครับ เหลือง
ๆ เหลืองๆ ออกกอเลย
นี่ครับ นี่ เหลือง
ๆ เก็บเลย
อุ้ย นี่หาครับพวกนี้ โอ้ ข้างในเหี่ยงกันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวมา ใกล้ใกล้
อ่ะ เตะให้หน่อย
กระสัน
อยู่ใกล้เนาะ เข้าไปบ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
อยู่ในภูมิ
สักกันนี่ก็สิหามุมเข้าใหม่ก่อน
เอา เอาเลย ครับ
ตัวนี้ซูมไกลบ่ได้
ซูมไกลบ่ได้ เข้าไปทางในบ่ได้ครับ มาพี่อีกดอกหนึ่ง มาบ่ทันมื้อนี้ มื้ออื่นหายครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ละโงกเหลืองครับ สาวกรรณิกาเอิ้นอยู่ทางพุ้น เห็นหยังครับ สามเลยครับมื้อนี้
ไข่เขียวงามๆ เลยค่ะ
เดียวสามครับนี่
ตัวนี้เพิ่นก็สิกินไปแน่เนาะ แต่ยังแข็งดี พูน ดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้น
ไปครับ
ดอกหนึ่งค่ะ ไข่เขียว
เห็ดแดงครับ
ดอกใหญ่ๆ
มีจักดอกสามนะ
สี่ทางคุณอีก
เฮ้ย
เอาบ่ได้
ทางใดล่ะ
โอ้ย ต้นไม้
โอ้ อยู่บ่อยากไกล
ได้อยู่
เกือบเลี้ยวบ่เห็นพี่น้อง ดอกนี้ เกือบเหยียบทกตีนทัน
ได้บ่เนาะ
แข็งบ่ แข็งอยู่นะ ยังบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ไปเอาดอกคุณ ได้อยู่เนาะ
ตัวนี้แข็งดี
มาข้างหลัง เป็นได ดีบ่
ดีอยู่
เน่าไปสี่ห้าดอก
ฝนมันตกมันเลยเป็นจังซี่
เดี๋ยว
มันตกใส่ให้ไข่สีตก
เนาะ เปลี่ยนสีทันที
ไข่เขียวเด้นี่
แม่น
เห็นบ่ เหลือแต่ขาวๆ บ่ได้เด้นี่น้อง
ได้บ่ ได้อยู่
ได้อยู่
มีดอกเดียว
ลงมาแต่ทางใด
หลงอยู่ในป่า
คือว่าหมูมันนำ
หมูเข้าไปก่อน <laughs> เหลือเป็นคนเดียว โอ้ย ว่าแต่สิคนน้อยเนาะ ที่เรียก แม่น พี่ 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 อุ้ย งูเหลือง นี่ นี่ อุ้ย หันมาผ่อพี่น้อง กำลังแต่ อันนี้เอง เดี๋ยวเด้อ มา
งามๆเลย
เข้ามาในเฮ็ดแต่ผ่อคนเด้อพี่น้อง อยู่ข้างนอกนี่รถบ่หลายครับ แต่ข้าง แม่น จักสิย่างมาแต่โซนใดเนี่ย หลายอยู่ครับคน เห็ดกะพอได้เก็บอยู่ กะห่างแน่บ่แน่เนาะครับ บางหม่อง ย่างถือก็ได้ละครับ <laughs> สี่พุ่นครับ
จุบิ จุบิ จุบุ
เห็ดละโงกเหลืองครับ
เอาดอกนี้ก่อน ดอกหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว บังไม่ไหมเฮ้ย เอา
ดอกใหญ่ใหญ่ดอก
เนียน
มันเห็ดละโงกเหลืองเติบอยู่ค่ะ พอดูอยู่
อย่าเผามาเด้อครับ เก็บเห็ดอยู่
ตัวนี้ซูน ซูนเพิ่น เพิ่นล้ม เพิ่นเขียด ครับ
แกงครับ
ไข่เขียวงามค่ะ พ้อดอกตูมแน่เนาะ นี่ไข่เขียวค่ะพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่ๆ
ไข่เขียวอยู่ครับ
มื้อนี้ก็หาเห็ดนำหาวนำก็พอพี่น้อง
ตื่นเดึกลุกเช้าจังซี่แหละ
ไปเอาเห็ดขาว
ใหญ่อีหลีครับ
ดอกใหญ่ ข้างหลังมีเห็ดเผิ้งนำ เห็ดเผิ้งหวานบ่ เผิ้งหยังน้อนี่พี่น้อง
เผิ้งตองนะ
บ่แม่น
แม่นบ่
เผิ้งอันใดบ่นี่ แต่คือสิหวานแซ่บอยู่ดอก เป็นสันเลยค่ะ
ตัวนั้นบ่ได้ดอก
ข้าวจี่
ข้าวจี่ครับ งามๆ ตัวนี้บ่ได้
ไหน
นี่ เงา เออ ตัวนั้น
จะได้จังออกเป็นจุ่มดีแท้เนาะ
หมู่นี่ห้าหกดอก ไป เป็นเห็ดไข่เขียว
บ่เห็น เนี่ย เอ้ย โอ้ย ขาเพิ่น
นี่นะ
ขา
ผงเลย
โอ้ย กะขาขาดอยู่แล้วเนาะ นี่คือสิบ่
อยู่ใต้ข้างพอดีพี่น้อง เลี้ยวบ่เห็น มัวแต่เลี้ยวดอกนั่นอยู่ เอา
ดอกเดียว ดอกเดียวจริง
ๆ ดอกแรกของมื้อนี้อีกครับ
เนาะ แม่นบ่
แม่น
บ่ทันได้เห็นบ่เถื่อเลย
บ่
อุ้ย งามๆ ค่ะ เห็ดแดง
ไปพี่
อุ้ย เขาบ่เห็นดอกนี้เลย
นะ
หัวค่ะ
เป็นสอง
จะออกมาขอบยัง ต่อขายังเนาะ เบิ่ง
เอาเลย
อุ้ย
นี่งาม เกือบเลี้ยวบ่เห็นพี่น้องดอกนี้ ใหญ่โพดครับ
ขอบแป้งค่ะ
มาพี่จุ่มหนึ่ง ดอกนั้นคือสิเสียแล้วล่ะ
ไม่ได้ละ
เออ ลอยแล้วพี่น้อง <laughs> ขาลอยแล้ว สิหาเห็ดยากแน่อยู่ครับมื้อนี้ กิโลหนึ่งพ้อดอกหนึ่งครับ แต่ก็ได้หลายแล้วล่ะครับ หากันต่อไปครับ สิเต็มตาบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็เห็ดรวมๆครับ รวมเห็ดต่างๆนานาชนิดเนาะครับ ว่าเห็ดปวกมันก็คันบ่พ้อก็บ่พ้อเลยเด้อครับ เห็ดปวกนี่ โอ้ เอา เห็ดข้าวแป้งครับ
เก็บปัง
เฮ้ย เก็บตั้ง
บ่ เห็ดข้าวแป้งนี่เก็บบางดอกบ่ได้เก็บให้เบิ่งสู่ดอก
โอ้ มาพี่ เห็ดเผิ้งหวานครับ
อยู่ห่างกันเฮาก็บ่ได้เก็บ เอาเก็บเอาเลย
ใหญ่แมงมุมเลย
งามเนาะ
นี่นะ โอ้ เขาพ้อเห็ดแดง เห็ดปวกบ่พ้อดอกมื้อนี้พี่น้อง
พ้อดอกเดียว
นี่เขาเอิ้นมวยถืกคู่พี่น้อง
ไหน
เอา
ที่เห็นมันเหลือมเลย
มวยถืกคู่
คู่อีก มาใส่มา หัวมือนั่นแหละ
อู้ ทางหน้าก็มีอีก
แม่น
โอ้ เห็ดขาวพี่น้อง
ดอกงามเด้อล่ะ
เอา ไปนำบ่ได้ดอก มา เฮ้ย เห็นบ่ นี่ มาทางพี่
โอ้ย
ไป ดอกมัน เฮ้ย อุ้ย ข้างกะต่าพี่น้อง ดอกบักอย่างใหญ่
<laughs>
อู้น
ให้เป็นเลี้ยวไปทางนี้ เต็มแล้ว ไป
ไป
ไข่เขียว
บ่เหลือคือเห็ด ขาเห็ดปวกหรอก
ขาใหญ่เนาะ
หวาน อิหยังล่ะ
สักไหม
สักเสียมบ่อยู่
สักเสียมถืกไหม
บ่ ว่าแต่ว่าบ่มีแฮงสักเสียม เอา
เห็ดผึ้งตด
เห็ดผึ้งตดครับ เก็บพอได้ไปแกงกิน พอตดออกดีๆนี่แหละครับ
ยาระบาย ยาระบายชั้นดี
บ่ตด บ่ตดก็ขี้เลยพี่น้อง
แต่ว่าน่าเกลียดพี่น้อง
แม่น
มันเป็นยาระบายจริงๆ
คันกินก็แม่นอีหลีครับ ไปกลับแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ กลับแล้ว หมานบ่
หมานอยู่ค่ะ ย่างจนขาลาก
<laughs>
เห็ดปวกก็บ่เห็น
ไอ้มึง
นี่ แล้วเฮาก็หมานอยู่เนาะค่ะเห็ดรวม
หมานอยู่ครับ
เห็ดผึ้งตอง เห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดไข่เขียว เห็ดแดง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดผึ้งหวาน
หลายเห็ดครับพี่น้อง มื้อนี้
หลายเห็ดหลากหลายชนิดสวยงามค่ะ หมานๆอยู่ คือว่าหมานเนาะ ในมื้อที่มันหาเห็ดยากสุดๆเลยพี่น้อง อยู่นี่ขนาดเห็ดพุงหมูอะค่ะ บ่มีให้เก็บนะคะพี่น้อง แม่น อันบ้านเพิ่นกินดีดีๆ เพิ่นว่า
ราคาแพงนำครับ
ขายกัน เอาว่าซั่น เห็ดพุงหมูเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ อยู่ที่โพนทรายร้อยเอ็ดนี่ ปทุมรัฐเนาะ อำเภอปทุมรัฐเขารับซื้อ
แม่น
เห็ดพุงหมูค่ะ เพิ่นพากันหาเก็บกันสุดสันสุดสันบ้านเพิ่น เอา สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ก็ได้ส่ำนี้ละค่ะมื้อนี้ มันๆ ขอบคุณ
เสมอปากกะตาเลย
เต็มพอดี
แม่นครับ
กะย่างเก็บมาเรื่อยเนาะค่ะ บางดอกก็บ่ได้ถ่าย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เสมอมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์นำแน่เด้อค่ะ ทางช่องกรรณิกาชาแนล ไปละค่ะ
บ๊ายบาย